โอ้ยสวัส hmm. ด oh. ีจ้าเพื่อนๆพี่น้องสุูุสุขุนเนาะมือนี้มาบ้านนครชุมมาไปเอาเอาฟัดเขากันลวรานมันยังมาเบึ่งเด้อพี่น้องหมูคอยอีเห็ดยังกันแม่หิวเขาแล้วยางแมกินแล้วหูว่าฟัดเขาไว้เอกัน เต้เต้งตูแล้วกินกาแฟมาแล้วอันไหนขาลีบอีฟาดลงของลุมโอ๋ให้ฟัดใจอันจะโปกเหนือโอ้มาเด็ดจ้าพี่น้องมาเบิงมูควอยเห็ดยังกันฟัดเขาฟัดเขาออฟัดเขาไปซี่กัน sư miệng cái gì con cha ôi oh, con tên nhồi con nhồi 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 đi nhồi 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 <laughs> nó nhòi cho nên mình bật nhát bật chút khóc xì nó Bỏ mang nhát ốc mà đồng xì không như là Xì đáp ứng một cái người khác một cái nhân cái này y học không lấy cái chết cái cái

他他边有几条鱼？鱼。我今天回来带一点来。

ปัดจบแล้วละเด้อมไดเอฟซีมั้งข้าวนะเหนียวคับเพียกกาดีนะเียกวนียเอฟซีมาไกินพทุง่งกิจจรรมเตะระวันเพียกซเด้อไม่ติดต

เอาภาากันก็มันหภาพกันแล้วมันทากันไม่ค่อยมากินข้าวเท่าไหา่เอาตม่น้านในซึ่งขึ้นมาอย่างไรน้าเอา <c oughs> mẹo mẹo mà ẩu mẹo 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 mẹo